ก็จะเห็นรถแบ็คโฮเล็กนะครับกำลังทำงานปรับพื้นที่อยู่ โดยตรงนี้ครับเป็นการ ปรับเคลียร์พื้นที่นะครับ เพื่อที่จะ ล้อมรั้วนะครับ มีรั้วไวเมตรนะครับปิดกั้น ระหว่างเขตทางรถไฟนะครับ ที่เป็นเขตการเดินรถกับเขตพื้นที่ภายนอกนะครับ เพื่อการไม่ให้บุคคลสัตว์แล้วก็สิ่งอื่นนะครับลุกล้ำเข้ามาในเขตทางรถไฟ อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ บริเวณนี้ก็อยู่บริเวณชุมชนนะครับ มี โรงเรียนขนาดใหญ่ นักเรียนระดับพันคนนะครับ ตั้งอยู่ สามสี่โรงเรียนนะฮะ ถ้าใครเคยได้ติดตามคลิปผมนะครับ ก็จะเคยเห็นคลิปที่ว่ามีนักเรียนนะครับ เดินตัดหน้ารถไฟอยู่หลายทีแล้ว ต่อไปนี้ก็คงจะไม่ได้เห็นแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพื่อความปลอดภัยแก่ทุกคนนะครับ เวลาเกิดเหตุมาไม่คุ้มนะครับ แลกกับความมักง่าย ตรงนี้แบ็คโฮนะครับก็ เริ่มปรับพื้นที่แล้ว แต่จุดนี้นะครับก็เพื่อ ความสะดวกแก่ชุมชน แล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็จะมี สะพานลอยให้เดินข้ามนะครับ ก็กำลังก่อสร้างบันไดกันอยู่นะครับ เพราะว่าตัว โครงสร้างสะพานลอยก็เสร็จนานแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีบันไดขึ้น ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนก่อสร้างบันไดแล้วนะครับ ซึ่งก็เริ่มทำงานรั้วไปพร้อมกันเลย สองอย่างนี้ก็จะเสร็จในเวลาใกล้เคียงกันนะครับ ก็ใช้ข้ามสะพานลอยแทนนะ อันนี้ก็ไล่ล้อมรั้วนะครับ จากด้าน ฝั่งใต้มาแล้วครับ อันนี้ก็ล้อมมาถึงใกล้จะถึง ย่านสถานีแล้ว จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่นักเรียนนะครับ เดินข้ามรางรถไฟเยอะมาก ซึ่ง เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะครับ